สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การฉีดวัคซีน แม่ในยุคโควิด -19 ครั้งนี้ครับเมื่อวานครับผมมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาล medpark ครับและเห็นเขาต่อแถวกันครับก็เลยไปต่อแถวถามเจ้าหน้าที่ว่าอันนี้ต่อแถวอะไรครับได้ความว่าเป็นการต่อแถวฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับก็เอาสิครับมากันแล้วกับภรรยาก็ไปยืนต่อแถวครับสุดท้ายครับผมกับภรรยา ได้คิวสุดท้ายพอดีของวันนั้นนะครับก็คือเมื่อวาน วันนี้เป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ครับ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าการฉีดวัคซีนของผมเป็นยังไง แน่นอนครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนแหละฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ ฮะ ที่เสพข่าวแล้วบอกอุ้ย ฉีดวัคซีนเนี่ยต้องเลือกสิทธิ์แบรนด์นั้นแบรนด์นี้ ผมก็กังวลฮะ แต่ไปตรงนั้นแล้วฮะ ถือว่าเป็นโอกาส ก็เลยไปลองฉีดดูครับ ไปแบบไม่ได้เตรียมตัวฮะ ไปแบบไม่รู้ฮะ ไม่รู้อะไรเลยฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะฉีดได้ไหม โชคดีฮะ บัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋าตังค์ก็ได้โอกาสไปฉีดวัคซีน มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวฮะ คอนเซปต์เหมือนแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์หนึ่งเลยฮะ คุณก็สามารถฉีดวัคซีนได้ครับ ผมไปฉีดวัคซีนเสร็จ ก็ไปต่อแถวปกติฮะ เอาบัตรประชาชนไปให้เขาเจ้าหน้าที่ก็วัดนู่นวัดนี่ ตอบคำถามเยอะแยะมากมาย สุดท้ายคลาสสิกสุดฮะ มีโรคประจำตัวไหมคะ คุณเป็นมะเร็งไหมคะไม่เป็น คุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไหมคะไม่เป็น เป็นข้อสุดท้ายครับ เป็นความดัน ผมเป็นโรคความดันครับพี่ๆครับ แน่นอนครับ เป็นความดันก็ต้องวัดความดัน แต่ปกติถึงคุณไม่เป็นความดัน คุณก็ต้องวัดความดันอยู่แล้วนะ วัดค่าความดันอยู่แล้วนะ เพราะการฉีดวัคซีนเนี่ยจะทำให้ความดันคุณสูงขึ้นตามที่ นายแพทย์เขาแจ้งนะครับ เอาละครับ ก่อนหน้าที่รอการฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล เขาก็น่ารักครับ เดินถือน้ำมาดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำค่ะ อ่ะ ดื่ม กระป๋องแรกไป อ่ะ ดื่มน้ำค่ะ ดื่มอีกแล้ว ผมก็ถามว่าพี่ครับ เพิ่งดื่มน้ำไปครับ บอกดื่มเยอะๆค่ะ คุณต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะฉีดวัคซีน อ๋อเหรอครับ เพิ่งทราบว่าต้องฉีดน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆ สุดท้ายผมดื่มน้ำไป3ขวดเล็กๆฮะ แน่นอนฮะ ปวดฉี่สิครับ ตอนนี้วิ่งไปฉี่ฮะ วิ่งกลับมาคิวผมพอดีฮะ ตอนนี้เหนื่อยฮะ ถึงคิวเข้า stage ไปวัดความดันพุ่งปี๊ดเลยฮะพี่ๆฮะ 183 ฮะ เจ้าหน้าที่บอกตายแล้วค่ะ ได้กินยาความดันมาไหมคะเนี่ย บอกทานครับ แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งวิ่งจากห้องน้ำมาเห็นเรียกคิวพอดี ก็เลยเหนื่อย สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็น่ารักฮะ ใจก็ตกแล้วนะ กูไม่ได้ไปต่อแน่เลยเว้ย เขาบอกว่าไปนั่งพักก่อนค่ะ ให้ไปนั่งพัก 30 นาที และมาวัดใหม่ ส่วนภรรยาผมไปแล้วฮะ ผ่าน stage 1 2 3 กำลังจะไปฉีดวัคซีนแล้ว ผมนั่งรอ 30 นาทีลุ้นอยู่ตายแล้ว ถ้า ความดันสูงอดฉีดวัคซีนก็จะเสียโอกาสนะ อุตส่าห์ได้โอกาสดีเหมือนจับหวยได้แล้วว่าได้ฉีดวัคซีน สุดท้ายผ่านไป 30 นาทีครับ เจ้าหน้าที่เดินถือรถเข็นพร้อมกับเครื่องวัด ความดันรุนตึบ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 เลยฮะเอาละฮะความดันเหลือ130 80ผ่านครับคุณได้ไปต่อดีใจมากนะเจ้าหน้าที่บอกว่าความดันลงแล้วนะคะไปฉีดวัคซีนได้ค่ะโอ้โหเหมือนแบบเตะฟุตบอลกำลังเข้า semi-final กำลังจะไปเข้าชิงชนะเลิศคุณเข้าใจอารมณ์นั้นไหมเอาละฮะผมก็ถือบัตรประชาชนพร้อมเอกสารไปสถานีต่อไปก็คือไปฉีดวัคซีนตอนแรกผมยังไม่รู้นะฮะว่าผมจะได้ฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรไปรู้ตามเอกสารครับว่าวันนี้ได้รับการฉีดวัคซีนยี่ห้อ sinovac เอาละฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าถกแขนเสื้อนะคะฉีดข้างซ้ายนะคะเจ็บหน่อยนะคะฟืดฉีดวัคซีนเสร็จเจ้าหน้าที่บอกว่าไปนั่งพักตรงจุดรอตรงนู้นนะคะ30นาทีนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เรียกเพื่ออะไรฮะวัดความดันอีกรอบหนึ่งดูอาการว่าเรามีผลข้างเคียงขนาดไหน แต่ยังไม่ถึง30นาทีเลยฮะพี่ๆฮะ ผมเริ่มรู้สึกหนาวๆร้อนๆวูบๆแขนเริ่มปวดแขนซ้ายที่ฉีดเริ่มปวดข้อพับเริ่มปวด รู้สึก ไม่ค่อยดีผะอืดผะอม ถึงคิว30นาทีเจ้าหน้าที่เรียกไปวัดความดันอีกรอบโอ้โหครับเรียบร้อยครับพี่ๆครับความดันจาก130กว่าขึ้นไป160กว่า90เจ้าหน้าที่บอกยิ้มแห่หันมาบอกทางผมว่าความดันสูงนะคะช่วยอ่านเอกสารตามนี้นะคะถ้าไม่ไหวมีอาการ1 2 3ตามนี้รีบไปโรงพยาบาลใกล้ๆนะคะเอาสิครับใจไม่ดีเลยครับใจคอไม่ดีเพราะว่าอ่อนแออยู่แล้วนะฮะนอนน้อยพักผ่อนน้อยอยู่แล้ว เพราะอย่าลืมนะพี่ๆ ผมไม่ได้เตรียมตัวใดๆในการจะไปฉีดวัคซีนเลยใช้ชีวิตปกติตื่นเช้าอาบน้ำกินข้าวเมื่อวันที่13พฤษภาคมปกติ และทำงานปกติแต่ไปฉีดโดยบังเอิญเอาละคะหลังจากฉีดเสร็จก็ขึ้นรถกลับมาระหว่างทางขึ้นรถกลับมาตอน 19.00 น.ติดไฟแดงออกมาจากโรงพยาบาล medpark รู้สึกบอกภรรยาว่ารู้สึกเหมือนมีอาการคลื่นไส้เธอมีถุงพลาสติกไหมภรรยาบอกมีใจเย็นใจเย็นโอเคผมเปิดกระจกลงมารับอากาศพร้อมกับถุงพลาสติกถือถุงไว้ตลอดนะฮะกลัวจะอ้วกตอนนี้แขนก็ตึงเริ่มตึงมากขึ้นเริ่มปวดตามข้อพับ เริ่มมีความรู้สึกจะอาเจียนโอ้โหกลัวมากฮะรู้สึกว่าเธอเป็นไรไหมถามภรรยานะฮะภรรยาบอกเฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยนะเขารู้สึกปกติมากแต่ทำไมเรารู้สึกแย่มากผมก็เริ่มจะรู้สึกอาเจียนภรรยาจอด รถแล้วก็เอาลูกอมที่เขามีอยู่แล้วในกระเป๋ามาให้ผมอมลองอมลูกอมก่อนเผื่อดีขึ้นเอาละครับผ่านระหว่างทางจากโรงพยาบาล medpark มาถึงบ้านผมใช้เวลาเดินทางประมาณ35นาทีเป็น35นาทีที่ผมกลัวอาเจียนมากผมก็รู้สึกผะอืดผะอมแล้วแหละเอาละครับมาถึงบ้านตอนเวลา 19.00 9.35 เดินไปถึงบ้านก็รู้สึกโอเคอยากพักดื่มน้ำ1แก้ว รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ตอนนี้ดื่มน้ำ1แก้วเสร็จนั่งพักอยู่ที่โซฟาที่บ้านลูกๆก็มาถามเป็นไรมั่งคะ daddy ผมเริ่มรู้สึกอาการที่2ฮะ เริ่มแน่นหน้าอกแน่นอกจริงๆฮะเริ่มหายใจไม่ขึ้นเฮ้ย แน่นหน้าอกเธอเปิดแอร์อยู่ไหมลูกๆเปิดแอร์อยู่ไหมเปิดอยู่ค่ะ daddy เริ่มรู้สึกร้อนๆหนาวๆเหงื่อเริ่มแตกเริ่มแน่นหน้าอก ผมรู้สึกไม่ค่อยดีฮะภรรยาเอาน้ำให้อีกภรรยาก็อ่านคู่มือที่เจ้าหน้าที่ให้มาว่าเกิดอะไรขึ้นไหมโอเคแน่นหน้าอกเป็นอาการขั้นที่2หายใจไม่ออกอาการตามที่บอกมาหมดเลยนะฮะ ผมตัดสินใจว่าไม่เป็นไรอ่ะรอดูอาการอีกสักหน่อยภรรยาบอกว่าไปโรงพยาบาลไหมผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็เดินขึ้นไปอาบน้ำตอน 20.00 น.อาบน้ำเสร็จเริ่มรู้สึกไม่ดีฮะ 20.30 น.ผมมีอาการไข้ขึ้น รู้สึกปวดหัวตัวร้อนก็เลยเรียกภรรยามาเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัด ไข้ขึ้นจริงๆครับไข้ ตอนที่ เวลา 20.30 ผมมีไข้ที่ 38.7 องศาเซลเซียส ตามเมนูเลยฮะเขาบอกว่าถ้ารู้สึกไข้ขึ้นปวดหัวสามารถทานยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมได้ 1 เม็ดภรรยาเอามาให้เลยฮะผมปึ้งโดนน้ำอุ่นเข้าไป เริ่มรู้สึกโอเค 22.00 น.ผมรู้สึกผมเพลียและผมเหนื่อยมากผมอยากหลับแล้ว และไข้ก็เริ่มมีอยู่ปวดตัวเหมือนเดิมหายใจไม่ออกเหมือนเดิมแต่ผมบอกภรรยาแล้วรู้ว่าไม่ไหวแล้ว daddy ขอนอนผมหลับไปประมาณ 22.00 น.หลับยาวป๊อกเลยฮะเหมือนได้ยานอนหลับยังไงอย่างนั้นเลย ตื่นปกติฮะตอนตี 5ของวันที่14พฤษภาคม 2564ผมตื่นออกมาปุ๊บอุ๊ย อาการปวดหัวไข้เริ่มไม่รู้สึกแต่รู้สึกปวดหน่วงๆตามข้อตามแขนและแขนซ้ายที่ฉีดวัคซีนก็มีอาการเดียวตื่นอาบน้ำออกจากบ้านมากินอาหารเช้าตอน 7.00 น.และขับรถไปถึงออฟฟิศ 7.30 น.วันนี้รู้สึกปกติฮะตอนนี้รู้สึกปกติตอนที่เราอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะคือ 10:30 น.ของวันที่14พฤษภาคม 2564ตอนนี้นะฮะผมปกติเลย ไม่รู้สึกนะฮะมีแค่รู้สึกตึงแขนข้างซ้ายและตรงตามตัวตรงข้อพับเท่านั้นเองรู้สึกเมื่อยๆเหมือนเล่นกีฬาแต่อาการเวียนหัวตัวร้อนแน่นหน้าอกไม่มีเลยนะฮะตอนนี้ปกติมากๆก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไปฉีดนะครับวัคซีนไม่ต้องกังวลผมเป็นหนึ่งคนเหมือนกันฮะที่กังวลว่าจะฉีดยี่ห้อนั้นดีไหมต้องฉีดยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นเป็นอย่างนั้นยี่ห้อนี้เป็นอย่างนี้แต่คิดตกว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนวัคซีนเป็นเรื่องไม่น่ากลัวนะครับไปฉีดกันนะครับ อยากให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนนะครับให้ตัวเรามีภูมิครอบครัวเรามีภูมิออฟฟิศเรามีภูมิประเทศเรามีภูมิเราได้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ด้วยกันนะครับผมขอยืนยันด้วยตัวเองนะครับผมเนี่ยเป็นโรคความดันก็ผ่านมาแล้วฮะไม่ได้น่ากลัวเลยครับเชื่อเลยครับว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดครับก็ขอให้เพื่อนๆไปฉีดกันนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพราะเพื่อนๆผมจะถามมาเยอะมากว่าฉีดแล้วเป็นยังไงก็เลยอัดคลิปนี้ซะเลยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้เป็นหมู่มากนะครับจะได้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่พวกเราได้ก้าวข้ามผ่านโควิดครับขอบคุณครับ